นี่ก็เป็นการ แพ็คใส่กล่องเพื่อส่งลูกค้านะครับพี่น้องครับ ออกจากตู้ อยู่ในตู้3 มื้อนะครับพี่น้องครับ มันก็จะคัดเลือกแต่ตัวแข็งแรงแข็งแรงนะครับพี่น้อง ก็จะส่งลูกค้า ตอนนี้ส่งลูกค้าไสครับเนี่ย
ส่งพนมไพรค่ะ
อ๋อส่งพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ200ตัวเนาะถึง300
ทั้งหมดเลยค่ะมีจักโตเพิ่นเอาหมดเลยค่ะ
ครับมีแต่ตัวสมบูรณ์สมบูรณ์ครับพี่น้องสมบูรณ์และแข็งแรง ครับ พี่น้องสนใจสั่งจองเลยเด้อครับพี่น้องลูกไก่ พื้นเมืองประดู่หางดำ ครับมีทั้งเชียงใหม่และมขครับพี่น้องครับ สั่งจองมาได้ตัวละ25 บาท ฟาร์มไก่พื้นเมือง ประดู่หางดำ คูต้า โอ้ยมีแต่ตัวแข็งแรงแข็งแรงครับพี่น้อง มีแต่แข็งแรงแข็งแรงเลย ตัวนี้นะที่ประมาณ300กว่าตัวนะมั้งประมาณนี้ อาจจะถึง300นี่ครับใส่กล่องเพื่อส่งลูกค้ากล่องละ100กล่องละ100เขาแถมจักตัวครับนี่
แถมสามโตจ้ะ
โอ้ร้อยละ3ตัวครับพี่น้องครับ มีแต่ตัวงามๆพี่น้องแข็งแรงแข็งแรง นะครับ ถ้าเป็นตัวสมบูรณ์สมบูรณ์เพื่อให้ส่งลูกค้า นะครับพี่น้องตัวแข็งแรง แถวอีสานก็สิมีแต่นี่ล่ะของอาจารย์นี่ล่ะ อืม ถ้าพี่น้องสนใจติดต่อได้ทางใดนะครับผม
สามารถติดต่อได้เบอร์โทรครับ
ครับ
0807593433 อันนี้เป็นเบอร์โทรคุณแอนนะครับ
ครับผม
เป็นภรรยาผมนะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็เป็นเบอร์ 0801791042 อันนี้เป็นเบอร์ผมเองครับเบอร์ผู้ตาครับผม
ครับผม
แล้วก็ฝากไปติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับ
ครับ
เป็นไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่ฟาร์มไก่คูต้าครับหรือว่าพิมพ์มาฟาร์มไก่คูต้าก็ขึ้นมาให้กัน
ก็สิขึ้นมาเนาะ
แม่นครับก็มีทั้งไก่ประดู่เชียงใหม่แล้วก็ไก่ประดู่หางดำมขครับ
พี่น้องมีทางเลือกใดเนาะ
แม่นครับก็สามารถโทรมาสั่งจองได้ครับผมมีสองสายพันธุ์
ครับ ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ